พระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันจันทร์แรม 11 ค่ำเดือน 6 ปีเถาะ วันนี้ไม่เหมาะแก่การมงคลนะครับ ขอพรดีนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีโทนดำสีม่วงแก่สีเปลือกมังคุดสีอับโชคของวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนกทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือนิลพลอยสีดำหินสีดำเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสระทุกตัวและออ่างเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตอประตักทอฐาน ทอโททอพุทเท่าและนอนที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอทุงและนอนหนูเลขมงคลวันนี้เลข2เลข7และเลข6 Mindset วันนี้ปราจีนสอนไว้ว่าผลงานคือเครื่องมือที่ประจบสอพอที่ดีที่สุดทำผลงานให้เด่นกว่าตัวพึงชนะผู้น้อยด้วยการให้พึงชนะผู้ใหญ่ด้วยความอ่อนโยนขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ